อ่าสวัสดีทุกท่านที่เข้ากันมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอท่านอื่นกันสักครู่เนาะ อันนี้ก็อาจจะไม่คุ้นชินนะ เรามาเจอกันตอนกลางคืนบ้างนะครับ ปกติจะเจอกับแอดช่วง เช้าใช่ไหมนะครับ ของทุกวันเสาร์นะครับ ทีนี้ รอท่านอื่นกันสักครู่นะครับ แล้วก็ผมว่าช่วงนี้อากาศเริ่มดีขึ้นนะนะครับ ใช่ไหมฝนไม่ตกแล้วนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะดีสำหรับทุกท่านเปล่านะครับ <laughs> สำหรับส่วนตัวแอดเนี่ยแอดชอบนะ ฝนตกแล้วรู้สึกมันไปไหนอะไรยังไงมันลำบากเนาะใช่ไหม นะครับ โอเค เดี๋ยวรอท่านกันแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ครับผมตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอเค ช่วงนี้ก็เออพูดไปก็เร็วนะครับ นี่ก็เดือนตุลาแล้วเนาะ แป๊บๆก็จะปีใหม่แล้วนะครับ เออ ก็ไม่แน่ใจว่าทุกท่านได้ อยากทำหรือทำอะไรที่ตัวเองอยากทำหรือยังนะนะครับ ส่วนตัวแอดนี่ก็เดี๋ยวผมบอกเลยว่าเดี๋ยวช่วงเดือน พฤศจิกายนนะครับ เดือนสิบเอ็ดเนี่ยแอดก็มีคิวงานเต็มเลยนะครับ ก็แต่ก็จะพยายามอัปเดตเนาะข่าวสารรวมถึงมาไลฟ์อย่างนี้กับทุกท่านด้วยนะครับงั้นไม่เสียเวลาเดี๋ยวแอดเริ่มเลยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นรายการสาระข่าวนะครับ ประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกห้านะครับ โอเค ข่าวแรก นะครับปิดเสียงก่อน ข่าวแรกเนี่ยก็ แอดก็แชร์การเขียนโค้ดนะครับ ที่ใช้ฟังก์ชันที่เรียกว่า Try and Except นะครับ เป็นฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ในภาษา Python นะครับ คิดว่าคนที่เขียน Python เนี่ยก็น่าจะเคยได้ยินมานะ แต่ไม่รู้ว่าเคยได้ใช้หรือเปล่านะครับ ปัญหาหนึ่งเลยนะครับของคนที่เขียนโค้ดนะครับ โดยเฉพาะลักษณะงานเนาะที่มันต้องรันตลอดเวลานะครับ หรือเขาจะเรียกว่ารันแบบ ยี่สิบสี่ทับเจ็ด นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็ เจ็ด วันใช่ไหม โค้ดประเภทโค้ดประเภทพวกนี้ครับ สิ่งที่สำคัญเลยก็คือถ้าโค้ดนะครับมันเกิด error นะครับ ก่อนหน้า บรรทัดนะครับของโค้ดที่เหลืออยู่เนี่ย ถ้ามันพังไปบรรทัดแรกๆเนี่ยครับบรรทัดที่เหลือนะครับ มันก็หยุดทำงานด้วย ซึ่งแน่นอนครับคนที่เขียนโค้ดก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นแบบนั้นเนาะ เพราะว่ามันก็ส่งผลถึง business ใช่ไหมที่เราเขียนโค้ดให้เขานะครับ หรือหรือส่งผลถึงงานที่เราต้องทำด้วยนะครับ ดังนั้นไอ้ฟังก์ชัน Try and Except เนี่ยครับ มันคือให้ลอง try เนาะ ให้ลอง try ในการรันโค้ดนะครับ บรรทัดที่เราสั่งมันไปนะครับ แล้วถ้าเกิด error เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นฝั่งของ except นะว่าเฮ้ยถ้าเกิด error เนี่ยจะให้ทำอะไรต่อ จะให้ พิมพ์บอกในคอนโซลว่าเกิด error นะ หรือว่าจะให้ส่งเมลมาบอกเราก็ได้นะครับ เราจะได้เข้าไปแก้ไขได้เนาะนะครับฟังก์ชันเนี่ยครับมันก็จะลดปัญหาพวกนี้แหละ แล้วก็จะช่วยให้โค้ดเนี่ยยังรันได้ตลอดไปนะครับ ก็ลองเข้าไปดูได้ครับคลิปเนี่ยแอดก็สอนวิธีการเขียนโค้ดตัว Try and Except เนาะเบื้องต้นประมาณ เก้า นาทีนะครับ ก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ โอเค ก็คิดว่าน่าช่วยนะนะสำหรับคนที่ต้องคอยเขียนโค้ดแล้วก็maintain ให้มันต้องอยังรันอยู่ตลอดเวลานะครับ ข่าวต่อมาครับ อันนี้ก็เป็นมีมเนาะไม่แน่ใจว่าทุกท่านรู้จักหนังเรื่องนี้ไหมนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นภาค Endgame ใช่ไหม Avenger Endgame นะครับ ก็เป็นมีมสั้นๆแล้วกันนะ เห็นคนก็สนใจกันเยอะเหมือนกันเหมือนกันนะครับ คิดว่าคนที่ผมว่าไม่ใช่แค่สาย Data นะ คนที่ทำสาย tech เนาะยิ่งยิ่ง คนที่ทำพวกโปรแกรมเมอร์เป็น Developer นะครับ แน่นอนครับเวลาเราเขียนโค้ดเนี่ยเราก็ไม่สามารถรู้ได้ทั้งหมดเนาะว่าเฮ้ย เขาต้องการแบบนี้อยากเขียนฟังก์ชันแบบนี้ให้เกิดขึ้นได้แบบนี้ต้องเขียนยังไง หรือถ้าเจอบั๊กใช่ไหมโดยเฉพาะยิ่งเคสเจอบั๊กเนี่ยเราจะแก้ไขได้ยังไง เพราะแน่นอนครับคนที่เขียนโค้ดเราก็คิดว่าโค้ดของเราไม่ได้ error ตรงไหนใช่ไหมดังนั้นมันก็มีเว็บ ที่เอาจริงที่เขานิยมกันใช้กันหลักๆเนี่ยหลักๆ สาม เว็บนะนะครับ อย่าง Stack Overflow นะครับ GitHub นะครับ แล้วก็ ดับเบิลยู สาม School นะครับ ที่จะใช้ในการมันจะเป็นอารมณ์เหมือนแบบเป็น community ครับ เป็นชุมชนเนาะของ คนที่เป็นสาย developer สายโปรแกรมเมอร์เนี่ยในการแชร์เนาะว่าเฮ้ยถ้าเจอบั๊กแบบนี้คุณต้องเขียนโค้ดแค่โค้ดนะครับ แก้ยังไงหรือว่าบั๊กแบบเนี้ยครับสาเหตุมันมีอะไรได้บ้างเนาะผมว่ามองว่า บางทีนอกจากการที่เราเรียนรู้เรื่องของการเขียนโค้ดเป็นแล้วหรืออะไรเงี้ยบางทีเรื่องของการสื่อสารเรื่องของภาษาอังกฤษเนาะผมว่าก็สำคัญกันนะ เพราะว่าอ่ะเราต้องไปอ่าน เพราะส่วนมากพูดตรงว่าเป็นฝรั่งนะครับ ส่วนมากเนาะที่เขาจะมาแชร์กันนะครับ แอดยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆ สมมุติผม เกิดเขียนโค้ดแล้วบั๊กอะไรสักอย่างเนาะสมมติผมจะบอกว่าโค้ดบอกว่าเอ่อ data type error นะสมมตินะมันคือ Python เนาะ ลองมาดูนะครับว่าสมมติผมเกิด error เนาะสมมติผมเขียนโค้ด Python เนาะแล้วบอกว่าเฮ้ย data type error ใน Python เนี่ย เว็บไหนจะขึ้นมาเว็บแรกๆนะครับ ก็จะมีเว็บอย่าง Geek for Geeks นะครับ เว็บนี้ก็โอเคนะ เป็นเว็บที่เกี่ยวกับพวก Python กันแหละนะครับ ถ้าลองลองเข้าไปดูเนาะ Handle type error exceptional in Python นะก็จะบอกว่าคุณจะแก้ไขได้ยังไงนะครับ นี่คือเว็บแรกที่เราเจอเนาะ แต่ถ้าเราลองมองดูดีนะ จะมีข้างล่างนี้ใช่ไหม Stack Overflow นะครับเว็บที่แอดบอกไป หน้าตาของ Stack Overflow เนี่ยถ้าให้เทียบกับในบ้านเรานะ จะอารมณ์เหมือนพันทิปนะครับ แต่เป็นเป็นพันทิปที่ค่อนข้างจะเน้นวิชาการเนาะนะครับ เน้นเรื่องของการเขียนโค้ดนะครับ การสาย tech เป็นหลักนะครับ อย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเนี่ยเขารันโค้ดเนาะแล้วเกิด output แบบนี้ก็คือ type error นะครับ แล้วก็ integer is required ก็คือประเภทข้อมูลแบบตัวเลขจำนวนเต็มเนาะต้องการอยู่นะครับ แล้วก็เขาเนี่ยโพสต์มาว่าเออเขาเขียนโค้ดแบบนี้นะ error ตรงไหนนะครับ เนี่ยเขาก็จะมีคนที่มาแชร์เนาะอ่ะตัว method ของ get pixel เนี่ยมันเหมือน input ของมันเนี่ยจะเป็น tuple tuple คือทศนิยมนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันต้องเป็น int อะไรเงี้ยเขาเลยอ่านแนะนำว่าคุณลองแก้โค้ดประมาณนี้สิอ่าเห็นไหมครับว่าบางทีเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทำได้หมดทุกอย่างเนาะบางทีอ่ามาลองดูดูพวกเนี้ยครับก็น่าช่วยลดงานเราได้นะนะครับ อันนี้เป็น Stack Overflow นะครับ อีกเว็บหนึ่งนะครับ GitHub เอาจริงแล้ว GitHub เนี่ยมันก็ไม่ใช่เอ่อมาแชร์เรื่องของเอ่อปัญหาและ solution นะส่วนมากแล้วมันเป็นเว็บที่หลายๆโปรแกรมเมอร์หลายๆคนเนี่ยครับเขาจะแชร์พวก source code เนาะหรือหรือตัวโค้ดนั่นแหละนะครับ ขึ้นไปอยู่บนนั้นนะครับ อาจจะแชร์ให้คนในบริษัทคนที่รู้จักเนาะหรือว่าจะแชร์ให้เป็นแบบอ่า public ก็มีนะครับ เดี๋ยวก็ลองเข้าไปดูได้ครับ มันก็จะมีพวก community ของเขานะครับ แต่อาจจะไม่เท่ากับพวก Stack Overflow นะนะครับ ก็ลองเข้าไปดูได้เนาะโอเค ส่วน ดับเบิลยู สาม School อันเนี้ยเป็นเว็บที่แอดชอบเลยเป็นยอดฮิตนะครับ ดับเบิลยู สาม School อาจจะไม่ใช่เว็บที่เป็น community เนาะให้เรามาโพสต์ แต่เขาจะเป็นพวกคล้ายๆเอ่อเหมือนหนังสือออนไลน์อะไรเงี้ยครับเออที่บอกว่าอย่างเช่น Python เนาะเนี่ย Python สมมุติผมต้องการจะทำการเรื่องของการอ่านไฟล์ ซี เอส วี ใช่ไหมเนี่ยเขาจะมีบอกว่าวิธีการอ่านไฟล์ ซี เอส วี เนี่ยต้องเขียนยังไงเนาะคุณต้อง import library ตัวนี้เขียนเอ่อ syntax แบบนี้เพื่อจะอ่านอะไรอย่างเงี้ยครับเออผมก็มองว่าเว็บนี้มันอารมณ์เหมือนเป็น document มากกว่านะครับ และที่สำคัญคือเห็นแท็บด้านบนไหม เขามีเกือบทุกภาษาเลยนะครับ ค่อนข้างจะ all in one มากเลยนะครับสำหรับเว็บตัวนี้นะครับก็ลองดูได้เนาะผมมองว่าคนที่ทำสาย Data เนี่ยเราต้องมาเขียนโค้ดเหมือนกันใช่ไหมแล้วถ้าเกิดปัญหาอะไรเงี้ยครับก็ลองเข้ามาดูสามเว็บนี้ได้นะครับตามที่แอดแนะนำหรือถ้าท่านอื่นเนาะมีคำอ่ามีเว็บนะครับที่แนะนำเนี่ยก็แชร์กันได้นะนะครับแต่เบื้องต้นผมประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ให้ข้อสังเกตไว้นะว่าผมมองว่าในบ้านเราเนี่ยหรือเมืองไทยนะครับ ยังไม่มีเว็บที่คล้ายๆ Stack Overflow เนาะที่เป็นรวม community ของสาย tech แต่ถ้ามีก็น่าจะดีนะ ใช่ไหมข่าวต่อมาครับก็เป็น เว็บเว็บหนึ่งที่แอดไปเห็นแล้วว่าน่าสนใจแล้วก็อยากจะโปรโมทนะนะครับ อยากให้ทุกท่านลองเข้าไปดูกันนะครับ ก็คือเป็นเว็บของ AILearn นะครับ รวมคอร์สสาย Data นะครับ แล้วเป็นเวอร์ชันภาษาไทยนะครับผลิตโดยคนไทยด้วยนะครับ แล้วแน่นอนว่าไปเรียนฟรีด้วยนะครับ ในตัวเว็บเนี่ยครับก็จะสอนพวกเนื้อหาหลักๆนะจะเป็นเรื่องของ เอ ไอ นะครับ ก็คิดว่าเป็นเทรนด์ที่หลายๆคนก็น่าสนใจเนาะแล้วก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยก็น่าจะให้อ่าน่าจะมีความสำคัญมากๆนะครับในบ้านเรา อย่างตัวอย่างคอร์สที่เขามีครับ อย่างเช่น เรื่องของการสร้าง เอ ไอ โดยใช้ Python นะครับ การประยุกต์ใช้ใน เอ ไอ ในงานต่างๆ อันนี้ก็จะเห็นภาพมากขึ้นเนาะว่า เอ ไอ เนี่ยมันสามารถไป apply ในงานลักษณะไหนได้บ้าง การเขียนโปรแกรมนะครับสำหรับพื้นฐาน เอ ไอ เอาจริงก็ส่วนมากก็ใช้ Python นั่นแหละในการเขียนนะครับ การเข้าใจนะครับ การทำ Data Visual เนาะ แล้วก็การทำ Data Prep นะครับ ใครสนใจเนี่ยลองคลิกตามลิงก์ตรงนี้นะนะครับ มันก็จะวาร์ปไปที่ตัวหน้าเว็บเขานะครับ หน้าตา ยู ไอ ก็น่ารักดีนะนะครับ ก็จะมีบล็อกๆอย่างนี้เนาะว่าคุณอยากเรียนรู้อะไรนะครับ ก็เข้ามาดูได้นะครับ ประมาณนี้ ตรงเนื้อหาคอร์สเนาะให้มาคลิกตรง เดี๋ยวแอดดูก่อนนะ อ๋อมาอยู่ตรงแท็บหลักสูตรเลยนะครับ ก็ลองดูนะครับอันนี้ครับคือเนื้อหาคอร์สทั้งหมดนะครับที่เขามีเนาะอย่างเช่นเนี่ยบทนำเนาะของ เอ ไอ คืออะไร เพื่อให้เราเข้าใจรู้จักก่อนเนาะว่า เอ ไอ คืออะไร มีกี่ประเภทใช่ไหมแต่ถ้าสมมติเอ้ยเราอยากจะไปสร้าง เอ ไอ แล้วก็ลองเลือกดูเลยครับ สมมติผมสนใจนี่เนาะการเขียนโปรแกรมพื้นฐานเนี่ยก็กดเพิ่มเติม มันก็จะวาร์ปมาเนาะแล้วบอกว่าอ่าแต่ละตัว section ของอ่าของคอร์สนี้มีอะไรบ้างนะใช่ไหมแนะนำโค้ดนะมีอ่าตัวเวิร์กช็อปให้เราลองทำด้วยนะครับ เนี่ยเขียน Python เนาะอย่างที่ผมบอกไปแหละส่วนมากเขียน เอ ไอ เนี่ยก็ใช้ Python เป็นหลักนะครับ แล้วก็อ่าเวิร์กช็อปครั้งเนี้ยเขาก็จะอ่าให้เราสามารถจำแนกภาพนะครับด้วย เอ ไอ ได้ด้วย อย่างเคยเห็นไหมที่แบบว่าเฮ้ยทำไมโค้ดมันแยกได้ว่าเฮ้ยอันนี้คือหมาอันนี้คือแมวอ่ะเบื้อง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 หลังเนี่ยครับมันก็คือการทำเงี้ยแหละการเขียนตัวโค้ด Python นะครับ แล้วก็เว็บเนี้ยครับสมัครได้ฟรีนะเนี่ยก็มากดตรงเข้าสู่ระบบหรือกดตรงลงทะเบียนได้เลยนะครับ แล้วก็แน่นอนครับสอนเป็นภาษาไทยด้วยนะครับซึ่งผมมองว่าเป็นอะไรที่หายากมากเลยนะในบ้านเราเนาะนะครับก็ลองดูกันได้ครับนี่เป็นเว็บหนึ่งที่ผมแนะนำนะแล้วก็อยากจะสนับสนุนด้วยนะครับ โอเค เอ ไอ Learn นะครับ ข่าวต่อมาเอ่อเป็นข่าวที่ผมมองว่าเป็น ข่าวที่เอ่อส่งผลถึงสายงานด้าน tech หรือสายงาน Data โดยตรงนะ แล้วก็คิดว่า ส่งผลด้านบวกด้วยซ้ำนะครับ ก็คือแอบไปเห็นข่าวมานะว่าเฮ้ยทาง ผมไม่แน่ใจว่าชื่อภาษาไทยเขามีอยู่ใช่ไหมชื่อเต็มนะแต่เบื้องต้นคือ เอ เอ เอส เนาะทุกท่านน่าจะคุ้นชินกับการที่เป็นเครือข่ายให้บริการด้านโทรศัพท์ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วครับรู้ไหมว่า เอ ไอ เนี่ยไม่ เอ ไอ เอ ไอ เอส เนาะเขาก็ให้บริการเรื่องของ Database นะครับเรื่องของ Cloud Infra ด้วยเช่นเดียวกัน ก็คือพูดง่ายคือพวกระบบข้อมูลนะครับที่อยู่บนออนไลน์ที่เราใช้กันเนี่ย เอ ไอ เอส ก็ให้บริการด้วยเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตั้งแต่ Wi-Fi เลยนะ เพราะว่าทุกอย่างมันต้องต่อด้วยเน็ตเนาะถ้าไม่มี Wi-Fi ก็ใช้ไม่ได้ หรือพวกการไปซื้อนะครับกับโปรแกรมต่างๆ ที่เราต้องใช้อย่างเช่นพวกโปรแกรม Cloud เนาะอย่างเช่นพวก Microsoft นะครับหรือเป็นพวก เอ ดับเบิลยู เอส อะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราก็สามารถซื้อผ่านเขาได้เลยนะครับก็เหมือนเป็นแบบแพ็กเกจเนาะเป็น all in one เลยนะครับโดยที่เขาเนี่ยก็คือแอดไปเห็นมาเนาะว่าเขาเนี่ยเนี่ยจะจะพยายามทำสิ่งที่เรียกว่า intelligent cloud ecosystem นะครับพูดง่ายคืออ่าระบบ all in one เลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ cloud database นะครับโดยที่เขาจับมือกับพวกบริษัทชื่อดังเนาะอย่างเช่น Microsoft นะครับ Microsoft ผมต้องพูดนะว่าคืออะไรทุกท่านน่ารู้จักอยู่แล้วนะครับ UiPath UiPath เนี่ยคือโปรแกรมนะเกี่ยวกับพวกประเภท อาร์ พี เอ นะครับถ้าคู่แข่งในตลาดเนี่ยก็คือ Microsoft นั่นแหละก็คือตัว Power Automate นะครับ เอ ดับเบิลยู เอส นะครับ Amazon เนาะก็เป็นคู่แข่งนะครับกับ Microsoft เช่นเดียวกันให้บริการเกี่ยวกับพวก Cloud Database เช่นเดียวกันนะครับโดยจุดเด่นๆเนี่ยที่แอดมองว่าเอ้ยคนสาย Data จะได้ประโยชน์เนาะคือ หนึ่ง เรื่องของ Microsoft Azure นะครับเนื่องจากเขาไปจับมือกับทาง Microsoft เนาะ Microsoft Azure เนี่ยก็คือเป็น Cloud Database นั่นแหละแล้วก็เหมาะสำหรับการ handle กับพวกข้อมูล Big Data ด้วยอย่าไปทำโมเดลก็ทำได้นะครับคือเขาบอกว่าตัว Microsoft Azure เนี่ยครับเราจะได้เรื่องของสเปคที่เร็วกว่าเสถียรกว่านะครับอันนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นเรื่องของการ connect กับตัว Wi-Fi มากกว่าเนาะผ่านตัวที่เขาเรียกว่า Express Route นะครับแล้วก็ Node บนศูนย์ข้อมูลของ เอ เอ เอส เข้าใจว่านั่นก็น่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับที่อยู่ทางของ เอ เอ เอส นั่นแหละนะครับรวมถึงเรื่องของการช่วยลดต้นทุนนะครับลดความซับซ้อนในการออกแบบงานนะครับผ่านการใช้งานของ Amazon นะครับหรือจะมีทั้ง Big Data Platform เนาะแน่นอนครับเรามีข้อมูลแล้วเนี่ยบางทีเราอาจจะอยากจะให้คนภายนอกใช่ไหมมาช่วยทำเรื่องของ Big Data Analysis ให้ใช่ไหมวิเคราะห์ข้อมูลหา Insight ให้นะครับเขาก็มีบริการให้เช่นเดียวกันนะครับโดยที่จะผ่านทางบริษัท Blendata อันนี้ก็เป็นบริษัทของคนไทยนะครับก็มองว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะนะครับที่ผมว่าจะให้ในประเทศเราเนาะมันสามารถ drive ไปด้วยเป็น Data Driven นะครับแน่นอนว่าพื้นฐานเรื่องของ Infrastructure ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Tool ที่จะใช้ใช่ไหม Wi-Fi ก็ตามอะไรเงี้ยครับมันต้องดีก่อนเนาะถึงจะทำให้เรื่องของ culture เรื่องของคนที่เริ่มจะมาสนใจแล้วเริ่มจะใช้เนี่ยจะได้มีกำลังใจหรืออยากจะใช้ใช่ไหมนะครับก็ลองดูได้เราก็บอกก่อนว่าแอดไม่ได้สปอนเซอร์นะนะครับอันนี้เป็นข่าวที่ทาง ผมเห็นในเน็ตมาแล้วกันนะครับ เห็นข่าวนี้รู้สึกอยากจะย้ายค่ายเลยไหมนะครับ โอเค ข่าวต่อมานี้เป็น tool หนึ่งนะครับ ที่ผมแนะนำนะสำหรับคนที่ทำเพจ โดยเฉพาะคนที่คนที่ทำเพจนะไม่ว่าทำเพจเพื่อขายของทำเพจเพื่ออสร้าง engagement ได้ต่างๆเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งเลยนะครับสำหรับคนที่ทำเพจที่จะมีกันทุกคนนะ ก็คือเรื่องของข้อมูล Insight หรือข้อมูลหลังบ้านของเราเรานั่นเองใช่ไหมครับ ว่าเฮ้ยคนชอบมา interact กับเพจเราโพสต์เราเมื่อไหร่ใช่ไหมโพสต์ไหนได้ความนิยม คนที่ติดตามของเราเนี่ยมีเป็นเพศผู้ชายผู้หญิงกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับช่วงอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นพวกทาง Facebook YouTube ไอ จี TikTok เนี่ยมีหมดเลยนะครับ พวกโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยมีหมดเลยแน่นอน เพราะว่าอย่างที่ว่าเนาะสมัยนี้ข้อมูลก็เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วเช่นเดียวกันนะครับ และแน่นอนว่าการที่คนที่ทำเพจเนาะอย่างอย่างแอดเนี่ยแอดจะมาวิเคราะห์ดูเรื่องของข้อมูลหลังบ้านนะครับ แน่นอนว่าผมก็แอดก็มี channel หลากหลาย channel เนาะ Facebook ก็มี YouTube ก็มี ไอ จี ก็มีใช่ไหมอ่าถ้าใครยังไม่ไปติดตามก็ฝากตัวฝากด้วยนะครับ เรามีอ่าสี่ห้า channel เลยนะ แล้วก็ไม่แน่นะครับ เดี๋ยวอนาคตอาจจะไปเปิด TikTok ด้วยนะครับ อาจจะเห็นแอดไปเต้นอยู่ในนั้นนะครับ ต้องฝากติดตามด้วยแล้วกัน แน่นอนว่าการที่เรามีหลาย channel เนี่ย ให้ให้เราจะไปไล่ดูทีละแอปเนี่ยครับ มันก็ทำได้แหละ แต่มันก็เหนื่อยใช่ไหม ถ้าเราสามารถดึงข้อมูลต่างๆเนี่ยครับของหลังบ้านในแต่ละแอปเนี่ยครับ มารวมดูอยู่อยู่ในที่เดียวเนี่ย ก็น่าจะดีกว่าไหมนะครับ อันนี้เลยเป็นที่มาของตัวเว็บหรือแอปที่เรียกว่าอ่า Silo นะครับ จะเป็นแอปที่ Universal Universal นะครับ เอ พี ไอ for Creator Data ก็คือไปดึงข้อมูล เอ พี ไอ ต่างๆ ของแต่ละแอปเนี่ยครับ มาอยู่ในแอปเขาแอปเดียว แล้วเราสามารถดูผ่านอของเขาได้แอปเดียวเลยนะครับ ซึ่งไอตัว Silo นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ฟรีเบื้องต้นนะนะครับ ซึ่งเวอร์ชันฟรีเนี่ยจะดึงได้ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ Account นะครับ มีใครเปิดเพจหรือเปิดอะไรที่มีมากกว่า สองร้อยห้าสิบไหมนะครับ ก็ลองเข้าไปดูได้นะ โดยที่ในเพจในนี้ผมไม่ได้แนบลิงก์ใช่ไหม อาจจะรบกวนทุกท่านที่สนใจนะก๊อปคำว่า Silo แล้วไปพิมพ์อยู่ในตัว Google นะครับ Silo Creator นะมีไซโลเป็นขนมแหละ อันนี้ Gateway for นะครับ Creator Data นะครับอ่ะเนี่ยเขาจะบอกไม่บอกว่าอ่ะเขามีแอปอะไรบ้างที่เขาสามารถ connect ได้ ซึ่งผมก็มองว่าก็ทุกแอปนั่นแหละนะครับ ในโซเชียลมีเดียเนี่ยมัน connect ได้หมดนะครับ อืม ลองดูได้นะครับ โดยที่ เรื่องของราคาเนี่ยมีเริ่มต้นจากศูนย์บาทก็คือเราใช้งานได้ฟรีนะครับ โดยที่อย่างผมบอกไปก็คือเราจะได้ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ อ่า account นะครับที่ connect ได้นะครับ เราจะได้เรื่องของ Audience เอ พี ไอ เนาะก็คือข้อมูลหลังบ้านแหละนะครับ เรื่องของรายได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้การทำพวกเพจอะไรเงี้ยมันก็มีเงินเข้ามาใช่ไหมก็สามารถดึงได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือเอาพวกคอมเมนต์ต่างๆนะครับคอมเมนต์ในโพสต์คอมเมนต์ในเพจเนี่ยดึงเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าสมมุติเฮ้ยเราอยากได้ฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ลองดูได้เนาะเขาก็มีแพ็กเกจเนี่ยครับอย่างเช่นนี้ สี่ร้อย เหรียญต่อเดือนนะนะครับเหมาะสำหรับสตาร์ทอัพอะไรเงี้ยเนี่ยก็เนี่ยจะมีเรื่องของ support เอส แอล เอ อ่ะ เอส แอล เอ ก็คือสามารถมีปัญหาอะไรเงี้ยครับ สามารถมีเอ่อ customer service นะครับ มาให้บริการเราได้นะครับ หรือต้องการจะดึงพวกค่าพวกยอด engagement ต่างๆ เนาะนะครับ ของในแต่ละตัวแพลตฟอร์มเนี่ยก็เสียค่าบริการเพิ่มเติมเนาะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ต่อเดือนนะครับ ต่อ Account ที่ Monitor เป็นต้นนะครับ ลองลองดูได้นะ เบื้องต้นก็ใช้งานได้ฟรี แล้วผมก็มองว่าคนที่ทำเพจเนี่ยเอ่อบางการที่เราจะไปไล่ดูทีละแอป มันจะไม่สามารถไปเปรียบเทียบได้เนาะว่าตกลงแล้วเรามียอด engage ยอดลูกค้าสนใจเนี่ยในแอปไหนมากกว่ากัน เพราะว่ามันต้องดูแยกแพลตฟอร์มใช่ไหมนะครับ ลองดูได้ครับสำหรับตัวไซโลข่าวสุดท้ายครับก็เป็น pain point หนึ่งนะครับ ที่คิดว่าคนใช้ Excel ทุกคนต้องเคยเจอนะ คุณเคยทำงาน Excel อยู่หรือเปิดไฟล์ Excel เนี่ยแล้วเจอหน้าต่างนี้ขึ้นมาไหมนะครับ There isn't enough memory to complete this action นะครับ Try unless uh, try using less data or causing other application พูดง่ายคือมันบอกว่าคอมของคุณรันไม่ไหวแล้วนะครับ ให้ปิดไปนั่นเองนะครับผมก็คืออันเนี้ยแอดจะมาแชร์นะครับ วิธีแก้ไข Excel เมื่อเราเจอหน้าต่างนี้นะครับ ซึ่งเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ Memory เนาะหรือหน่วยความจำในคอมเราเนี่ยครับ มันเต็มจนมันทำงานต่อไม่ได้นั่นเองนะครับ solution แรกครับก็คือเมื่ออ่า Memory มันเต็ม Memory เนี่ยมันก็เหมือนสมองครับ สมองของคนเราเนาะแน่นอนมันก็ต้องมีเต็มอยู่แล้วบ้าง แต่เนื่องจากคอมเนี่ยครับเราสามารถซื้อสมองเพิ่มได้ ไม่เหมือนกับชีวิตจริงของคนเราเนาะคนเราถ้ามีสมองมีสมองเดียวใช่ไหมแต่คอมเนี่ยครับสามารถเพิ่มสเปคของสมองได้เนาะซึ่งสมองของคอมเนี่ยครับเขาจะเรียกว่าแรมนะครับ RAM นะครับก็คือเพิ่มแรมในคอมคุณนะครับแรมที่ผมแนะนำสำหรับสาย Data เนาะนะครับแรมเนี่ยมันจะเป็นมีหน่วยหน่วยเป็นพวกกิกะไบต์อะไรเงี้ยเนาะแรมเนี่ยผมแนะนำว่าอย่างน้อยเนี่ยควรต้องมี สิบหกกิกะไบต์นะครับมันมีตั้งแต่ สี่ แปด แล้วก็ สิบหก แล้วก็สามสิบสองนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะนะครับอืม แนะนำว่าคนที่ทำงานสาย Data นะครับควรจะต้องมีแรมเนาะอย่างน้อย สิบหกกิกะไบต์นะครับ เพราะว่าถ้ามีน้อยกว่านี้ครับส่วนมากที่ผมเห็นเนี่ยจะมีประมาณแปดกิกนะ แต่แค่แปดกิกครับ เปิดไฟล์ Excel หลายไฟล์พร้อมกันเนี่ยมันก็ค้างแล้วแน่นอนนะครับ ถ้าไม่อยากจะไปแก้ปัญหาด้วยการใช้เงินนะครับ ก็แนะนำให้ลดการใช้สูตรหนึ่งที่ผมคิดว่าทุกคนน่าเคยใช้นะ ก็คือสูตร VLOOKUP นะครับ VLOOKUP เนี่ยคือสูตรที่เราจะลิงก์ใช่ไหมความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลที่มันอยู่ต่าง table ต่างชีตต่างไฟล์ก็ตาม เราต้องการจะลิงก์เอาข้อมูลจากคอลัมน์หนึ่งลิงก์เข้าหาคอลัมน์หนึ่งใช่ไหมเราจะคุ้นชินกับการใช้สูตร VLOOKUP นะครับใครยังไม่รู้จักหรือยังไม่รู้ว่าเอ้ย VLOOKUP ใช้ยังไงเนี่ยก็ลองไปดูใน YouTube ของเพจได้นะ ผมเคยทำคลิปสอนใช้สูตร VLOOKUP ตั้งแต่เริ่มต้นไว้อยู่นะครับ คือการที่ใช้สูตร VLOOKUP เนี่ยครับมันใช้งานได้ใช้งานได้ผลก็จริงนะครับ แต่ปัญหาหนึ่งก็คือสูตรเนี่ยครับมันกินสเปคคอมค่อนข้างจะเยอะนะครับ นี่คือเบื้องหลังเนาะที่ไม่มีใครบอกนะครับ ดังนั้นนะครับผมแนะนำว่าถ้าใช้ VLOOKUP แล้วเกิดปัญหาคอมมันค้างอะไรเงี้ยอาจจะลองใช้ตัวเครื่องมือที่เรียกว่า Power Query นะครับ Power Query เนี่ยมันก็อยู่ใน Excel เหมือนกันนะครับ ลองไปศึกษาดูได้เนาะในเพจก็เหมือนเคยเคยทำคลิปไว้อยู่นะนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ Power Query เนี่ยมันก็จะสามารถ VLOOKUP เนาะดึงข้อมูลได้เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ต่างกันแต่ความแตกต่างของแนวคือ VLOOKUP เนี่ยครับมันค่อนข้างจะ dynamic ใช่ไหมแปลว่าเฮ้ยถ้าข้อมูลมันเปลี่ยนไปสูตร VLOOKUP เนี่ยครับมันก็จะอัปเดตด้วย แต่ถ้าอย่างใน Power Query นะครับมันอารมณ์เหมือนทำครั้งเดียวถ้าเราทำการ run Power Query เนาะตอนไหนก็ตามข้อมูลก็จะอัปเดตตามนั้น เกิดข้อมูลเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยครับสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราต้องมากด run Power Query ใหม่เอออันนี้อันนี้เลยเป็นข้อดีและข้อเสียเนาะเพราะอย่างที่ผมบอกไปว่า Power Query นะครับมันกินสเปคน้อยเพราะว่าเหมือนมันไม่ได้ลิงก์ข้อมูลตลอดเวลา มันลิงก์แค่ครั้งเดียวตอนที่เรารันนั่นเอง แต่ถ้าเราต้องการให้ข้อมูลมันอัปเดตตลอดเวลาเนาะ VLOOKUP ก็จะตอบโจทย์มากกว่าเพราะว่าเราไม่ต้องมาคอยกด refresh เหมือนกับ Power Query ก็ลองลองดูครับว่าเฮ้ยถ้างานของเรานะครับไม่จำเป็นที่ต้องอัปเดตข้อมูลตลอดเวลาเนี่ย Power Query ก็อาจตอบโจทย์แล้วก็ช่วยลดปัญหาเรื่องของคอมค้างได้มากมากกว่านะครับ สุดท้ายครับก็คือเรื่องของ paste value นะครับแทนการใส่สูตร ผมเชื่อว่าทุกท่านน่าจะเคยเขียนสูตรเนาะลิงก์ไว้ว่าอ่ะช่อง เอ หนึ่ง บวก ซี หนึ่ง ใช่ไหมลิงก์ทิ้งไว้นะครับ แต่รู้ไหมว่าการเขียนสูตรแบบนั้นอะแปลว่าอะไรมันมันก็จะเหมือนเคสกับ VLOOKUP เลยก็คือข้อมูลเนี่ยมันจะอัปเดตตลอดเวลาใช่ไหมครับ พอข้อมูลมันต้องอัปเดตตลอดเวลาเลยนะครับ แปลว่าตัวคอมก็ต้องกินสเปคคอมไปด้วยนะครับ ดังนั้นอันนี้วิธีการแก้ไขเนี่ยคล้ายๆกับข้อสองเลยนะครับ ก็คือแทนที่เราจะลิงก์สูตรเนาะถ้าข้อมูลของเราเนี่ยไม่ไม่จำเป็นที่ต้องอัปเดตข้อมูลตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับ อาจจะเอาข้ออ่าเอาข้อมูลเนาะมา paste เป็น value แทนหรือ paste เอาเฉพาะค่าไม่ได้ลิงก์สูตรนะครับ อันนี้มันก็จะช่วยเรื่องของออการรันของคอมได้นะครับ แต่ก็อย่างที่ผมบอกไปข้อเสียก็คือข้อมูลของคุณอ่ะมันจะไม่อัปเดตแบบ dynamic นะครับ อันนี้ก็เป็น สาม วิธีเบื้องต้นนะนะครับ ที่แอดมาแชร์กันสำหรับเฮ้ยถ้าเจอเรื่องของปัญหาเมมคอมมันเต็มนะครับ ไฟล์ Excel ค้างเนี่ยสามวิธีนี้ก็น่าจะช่วยได้นะครับ แต่ผมแนะนำนะนะครับ มองระยะยาวเนี่ยไปเพิ่มแรมดีกว่านะครับ <laughs> ไม่เสียเงินซื้อดีกว่านะนะครับ ข่าวสารประจำสัปดาห์นี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนพรุ่งนี้นะครับก็จะมีคลิปเหมือนเดิม แอดขอยังไม่บอกแล้วกันเนาะนะครับว่าคลิปคืออะไรก็จะลงในหน้าเพจ Facebook ทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็ YouTube สองทุ่มนะครับ ก็ลองติดตามดูได้นะครับ ก็จะเป็นทริคเป็นอะไรเงี้ยแหละที่แอดจะมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องของทักษะด้าน Data นั่นเองนะครับ ส่วนสัปดาห์นี้ก็จะประมาณนี้ครับ ขอบคุณท่านที่มาติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ